เตรียมจับนั่นแม่ โอ้ย
นี่ขยันหมื่น บักตูนก็บ่ได้ จะเฮ็ดที่แลนมา
เอานี่
พี่บักตูนกูได้แล้ว
นี่พี่น้อง เขียดโม้ใหญ่จ้า มันอยู่ในฮูเนาะ มันปุดออกมาเลย หาเยืองเขียดอีกแล้วจ้าทุกคน สบายดี สบายดีตอนค่ำเด้อเนาะ ช่วงนี้ก็คือยามแล้งอาหารตามฤดูกาลก็คือหาเยืองกบเยืองเขียดนี่แหละเนาะ มื้อคืนนี้ไปเยืองห้วย มื้อนี้มาเยืองตามไฮ่นา ตอนนี้ลงมากันสามคนพี่น้อง อีแม่ สวรรค์ แล้วก็ป้าหลี
พี่น้อง
ไป เดี๋ยวมาลุ้นกัน อากาศก็ยังเย็นๆ อยู่ ลมเย็นกัน โอ้ย แม่แมงจีนาย บ่พอมาเยืองแมงจีนายบ่นี่ เห็นโตสองโตมาหาเยืองตามก้อนขี้ไถนี่ เด้ เราได้ละ
ใหญ่
เออ เฮาน่ะว่าอยู่นาเฮาน่ะมันพอหาอยู่ เออ โถ สุดเยืองเขียดแม่ใหญ่ลุ้นซ้อนน่ะบ่ได้ใส่ฮอดเกิบโบก เยืองป่าตามก้อนขี้ไถนี่นะ บางอันมันก็เห็นแต่หัวมัน
โป่งโพดเด้ มันเต็มเขา แถวร่องน้ำจนเขียว ไอ้ภูแถวภูก้อนขี้ไถนี่ โอ้
เลาะไปตามมันนี่แหละ อันนี้ไถนาไว้เลยเขียดมันเข้ามันลง น้าสาวน่ะว่าสิมานำหลัง สะบวนนะ คันเราสิมาเด้อ ไป ระหว่างไฮ่นากับอันห้วยนี่ อันใดสิได้ก่อนกันเนาะ เดิกแล้วเบิ่งหนังแล้วเจ้าก็อยากนอนแล้วบัดนี้ เมือจั่งเบิ่ง เฮาสิเปิดให้เบิ่งย้อนหลัง ในโทรศัพท์เจ้านะ เขา อย่าฟ้าวเบื่อเด้อพี่น้อง หาเขียดนี่นะ ยามมัน นี่ อันนี้เขียดทราย เพิ่นเห็นเขียดโม้ลงในนี่ นี่ นี่เห็นตารางมันนะ คุบเลย เออ หัวโคมชนกัน หัวโคม หัวโคมตำกันเป้งๆ เอาเขียดทรายนี่ หักขาเดียวเลยนะ ไป ใส่ อุ้ย เขียดขาขาว คันดงไปบาทหนึ่งบ่ได้เห็นเด้อสุมเจ้า นี่เห็นปะ โอ้ โทรไลน์อมอ้อยอยู่
โอ้ย แต่ก็ซื้อเสียมหน่อยมานำ
อยู่ห้วยนะบ่ได้จี้โทรศัพท์ใส่บ่ได้ได้แบบนี้ นี่ มันเหีโพดอยู่ห้วย นี่พี่น้องเขียดมันอยู่ในนี่นี่ นั่นแหละ จกเลย จกเลย
นี่จกไม่ใช่เนาะ โอ้ บ่เห็น
เออ นั่นแหละ โอเค
โอ้ย
ได้อยู่
ได้ใช้เขียดนะ
กะเขียดแล้วข้อยเห็นอยู่ ตัวใหญ่ไหม เออ พอได้เก็บอยู่
ตัวใหญ่แล้วฉัน
แม่นแม่น ไป ມາເຍືອງແຕ່ລະມື້ກະລຸ້ນໄດ໋ພີ່ນ້ອງເນາະ. ມັນດູຈ້າ ວ່າຊິບໍ່ມາຢູ່ ຫາກຂີ້ຄ້ານບໍ່ເປັນ. ອັນຄ່ຳມາລະວ່າຢາກນອນຢູ່ຊື່ໆຢູ່. ມື້ອື່ນກ່ອນຈັ່ງຊິນອນ. ຄ່ຳ ໂອ້ຍ ພະລາດ ເຫັນບໍ່? ຄ່ຳມາແລ້ວຊວນກັນໄປໂລດ ໄປບໍ່? ນະພີ່ນ້ອງ ຂຽດເດ້.
ເອີ ນອນກໍຈອດຢູ່.
ແໝ ຢູ່ຫ້ວຍ ໂອ້ຍ ປິ່ນກ້ອງໄປໃສກໍບໍ່ໄດ້. ຄິດວ່າໄປເທື່ອດຽວໜ້າຈະພໍເລີຍເດ້ພີ່ນ້ອງ. ມັນບໍ່ສົມໄປໄກ ນ້ຳມັນກໍບໍ່ໄດ້ບົກເນາະ. ໄດ້ບໍ່?
ໂອ້ຍ ລອກແລກເດ້ ນີ້ ອັນມືກໍຄຸບແລ້ວ ຍັງປາຢູ່ ຍັງບໍ່ຮູ້ຕອກລັອກ ເພາະວ່າພຸດອອກມາ.
ບາງໂຕມັນຢູ່ໃນຮູ ເຮົາເຍືອງໄຟໃສ່ມັນ ມັນເຕັ້ນໂລດໄດ໋ ໂຕໃຫຍ່ມັນນະເນາະ.
ຢູ່ໃນປາກຮູນີ້
ໂຕໃຫຍ່ເດ້ນີ້ນະ. ນີ້ ນີ້ ເອົາໄປ ນີ້ ໃນປາກນີ້ ເອີ ນັ້ນແຫຼະ ຈັບເບິ່ງນີ້ ຂົນ ໂຖ ໃສ່ ປ່ອຍຄໍກັນ ແມ່ລຸ້ນເຫັນຂຽດຄາຄຳ. ນີ້ທຸກຄົນເຫັນບໍ່ ໂຕບັກໃຫຍ່ໜຶ່ງ ເຮັດເອເປະອີກ ເກັບ ຕຶບ ອື້ຫື ມ່ວນເດ້.
ຂາແບບສັ່ນຢູ່ແລ້ວ ຂາມັນເລື່ອງໄອ້ຫອຍແລ້ວນີ້.
ເອີ ເຫັນແລ້ວ ເຫັນແລ້ວ
ໜ້າກິນຈັງເລີຍ.
ຂ້ອຍລະບໍ່ໄດ້ໄດ້ຈັກໂຕໃຫ້ ມີແຕ່ອີ່ແມ່ເຫັນ ໄປທາງຂຽດອີ່ໝໍ ຄັກແຕ່ມັນຢູ່ໃຫ້ຖ່າຍນີ້ແຫຼະ.
ບໍ່ເຫັນທີ່ວ່າຫຍ້ຳກົ້ນຫຍ້ຳກ້ອຍຄືມື້ຄືນ.
ນີ້ພີ່ນ້ອງ ໂຕໜຶ່ງ.
ໂອ້ຍ ປວດກັນຄໍເດ້.
ເຫັນບໍ່?
ກົກຈະງົກຈະງົກ.
ນີ້ຈ້ະ ນີ້ ໄດ້ຫຼາຍໂຕແລ້ວ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ໂອ້ຍ ຄວາມຮູ້ນະ ເປີດໃບນີ້ ເປີດເຄື່ອງອອກກໍຍັງບໍ່ໄປ. ນີ້ພີ່ນ້ອງເຫັນຍັງ? ເອົາໄໝນີ້? ໂອ້ຍ ມັນບໍ່ໄດ້ອອກແຕ່ເຫີບຊ້ຳ. ນີ້ ກ້ອນຂີ້ໄຖເນາະ ພໍໄດ້ເກັບຢູ່ຈ້າ. ເລາະໄປເລື້ອຍໆ ພີ່ນ້ອງ ໄດ້ຍິນແຕ່ສຽງຈິລິດຈີນາຍ. ພີ່ນ້ອງ ຂຽດມັນຢູ່ໃນນີ້. ໂອ້ ແມ່ລຸນນະບໍ່ເຫັນ. ດຽວຊິໃຫ້ເບິ່ງ ຂ້ອຍມືດຽວແລ້ວຂ້ອຍຖ່າຍຄລິບບໍ່ໄດ້. ເຊື່ອບໍ່ ຂ້ອຍລົງມາແຈດຽວ ຂ້ອຍໄດ້ເຕັມກຳຈົນໃສ່ຖົງເສື້ອເລີຍ. ດຽວໆ ມັນຍັງບໍ່ເບິດ. ວຸ່ນວາຍຂະໜາດໃດ ເອົາຖັງມາອັນດຽວ. ເອົາລົງ ແຈດຽວ ຍ່າງມາເມື່ອກີ້ນີ້ ມັນໄປໂຕໜຶ່ງ.
ย่ำเหยียบคอยังบ่ทัน.
เอ้า ตกแล้วนะ โอ้ย เต้นเก่งแท้ นั่นเด้ โอ้ หมานแท้แม่ยายรุ่น คันมันอยู่นะมันก็อยากอยู่จุ่มกันอยู่เด้ โอ้ย แบบซ่อนพ่อวังกี้นี่ ม่วนสุดๆ ไปเลย เขียดเบิ่ง หูคัก เปิดเฟืองยังบ่ไปเฮ้ โอ้โธ่ เรายังเขียดเฮือนพี่น้อง พากันเลาะตามทุ่งเลยนะ ไป แล้วแต่ผู้หมานเด้อ ตาไผตามัน หาอยู่หากินนี่นะ <laughs> สรุปอยู่ในทุ่งมีห้าคน มาไผมามันได้แต่มาพ้อกัน จักในไสดอกเขียดก็คือบ่เห็นละบัดนี้ มีแต่ตอเฟืองสาบลาบอยู่ โอ้ย มุ่นเบิด ใส่ส่งขาสั้นมา นี่ทุกคน คันเฮาย่างไวนะคือบ่ได้กินเนาะ บ่เห็นจ้า คันย่างไว อันพายนำส่งอยู่ พายกันมาหาเยืองเขียดเด้อพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้บ่ค่อยสิเสียงสวดๆ ปานใดเนาะ เพราะว่ามันอยู่ห่างกันเด้ เลาะห้วยพัดว่ามันห้วยมันโฮมเนาะ มันย่างโคมกันไปบะลึมบะลึม โอ้ย แม่ยายรุ่นน่ะ คุบอยู่คันนาหนึ่ง บ่ได้แท้จนมันข้ามคันฮอดสวรรค์
ยังหาอยู่ใน
<laughs> อาหารการกิน ก็บ่เห็นกบเนาะ มาเยืองกะ ยังเท่าใดมื้อที่ผ่านมาก็บ่ได้กบจักโตเด้พี่น้อง จักมันไปอยู่ไสเบิด
ป่าหญ้าโคกนี่แหละ
ป่าหญ้าโคกโพดโพ เขาเพิ่นได้ใส่ของ ของน้อยออกตอก แต่ว่าบ่มีเขียดน้อยเด้อพี่น้องเนาะ มีแต่เขียดอีโม่ มันทันได้ออกอยู่ อีกจักหน่อยเขียดน้อยออก ซุ่มๆ เนาะเนี่ย โอ้ คันมันออกมันเก็บม่วนแหละ เฮาก็เห็นแต่ในสวนนั่นแหล้ว เขียดน้อยนะ มื้อฟันมาเยี่ยมกับอีพ่อนะ มื้อนี้แม่ยายรุ่นน่ะไปแล้ว นี่เขียด มันสิดองสิดองอยู่ก็บ่
หน้าแปะ ถ้าบ่ได้เห็นเขียดเต้นขึ้นได้
บ่คุบจักเทื่อ มีแต่สิดอง
เต้นดีอยู่ เอาเขียด
เขียดอีคำ มัน
ดี
ทันได้หักเด้ นี่เขียดน้อยก็เห็นอยู่ละโต เขียด โอ้โห โอ้ย กล้องอีฉัน พี่น้อง โตบักเยอะ มันบวมเต้นพอดีกับนิ้วมือกำปั๊บโลด ข่อยก็กั้นใจย่านมันไปอยู่ เมื่อกี้เห็นโตบักใหญ่พี่น้องมันเต้น ป๊าดโถ บ่แม่น ข่อยบ่แม่นนักหาหนูนะ เห็นฮอดหนูพู้นซุมเจ้า หนู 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 นี่ นี่ หนู มันก็ออกหากินคือกันตอนกลางคืน อื้อหือ แม่นมันไป มาแต่จี้กล้องไปใส่ โอ้ นี่จ้า ย่างไปย่างมาก็บ่เห็นเขียดพี่น้อง เบิดแล้ว เขียดออกบ่ค่อยหลาย บ่ค่อยเห็น ถ้าฮ้อนคักๆ นะมันก็สิออกกว่านี้อยู่ มันมีมื้อออกมื้อบ่ออกเนาะ แต่ก็พอได้เก็บ เด้ๆๆ เห็นบ่จ้า ไฮ่ละโตกะบ่อยากได้ ได้ไฮ่ละโตนี่ว่ามานแล้วพี่น้อง เขียด โถ ดีแต่มันบ่เต้นไป ย่างลงมาเมื่อกี้นี่ เลาะสองสามไฮ่ยังเห็นตัวหนึ่ง เขียดก็ โอ้ยพี่น้อง เห็นบ่นี่เขียด นี่ ไฮ่มานก็ไฮ่หนึ่งสี่ห้าโตได้อยู่
แหม จั่งใดอยากนอน
ปานนั้นอยากมานั่งจบ เบิ่งเขียดฉัน ฉันใส่ถุงเสื้อมา เออ เดี๋ยวสิให้เบิ่งของเรา นี่ของฉัน
ป๊าด โถ ก็ได้หลายแท้
หลายกว่าเจ้าบ่
เลาะขึ้นมาบ่ได้ฮอด 10 โต เขียดสี่ห้าโต
นี่ทุกคน ยังอีกเด้อ นี่ อันนี้ซอนใส่ถุงเสื้อดำเฮ้ย ตัวมันเอาบ่ได้ โอ้ย เสียดายแฮงตัวนั้นน่ะ นี่ ໂຕບັກໃຫຍ່ໆ ຄັກເດີ. ນີ້ທຸກຄົນ ອັນນີ້ຄືຜົນງານຂອງສອງແມ່ລູກເຮົາເນາະ. ມື້ນີ້ກໍໄດ້ຫຼາຍຢູ່ເດີ ເພາະວ່າເຍືອງແຕ່ໃນໄຮ່ນານີ້ແຫຼະ ໄດ້ຫຼາຍຈົນຢາກຊ້ຳໄປຫ້ວຍພຸ້ນເລີຍ. ດຽວຈະຄົນໃຫ້ດູ. ຄັກອີ່ຫຼີຈ້າ ໝານໆໆ ເຍືອງຂຽດສອງສາມມື້ເລີຍ ມ່ວນສຸດໆເລີຍ. ນີ້ໆ ໂຕໃຫຍ່ໆ ອັນຕອນນັ້ນນະແມ່ເຮົາພໍ້ໂຕໃຫຍ່ໆ ແຕ່ວ່າມັນຂຶ້ນຄັນແທນາແລ້ວຫາບໍ່ພໍ້. ໂອ້ໂຫ ໂຕນີ້ຫງາຍທ້ອງປັງງາງພີ່ນ້ອງ ຂຽດອີໂມໃຫຍ່. ພໍໄດ້ກິນ ພໍໄດ້ກິນຂຽດ. ມື້ນີ້ໄດ້ສີ່ໂຕໃຫຍ່ແດ່ເນາະ ມື້ຄືນນີ້ໂຕນ້ອຍປົນກັນ. ໂອ້ ນີ້ປີ້ງຂຽດກິນກັບຕຳໝາກຖົ່ວມັນໆ. ດຽວຊິພາກັນເລາະເມືອແລ້ວ ໄປຫາຊ່ອງຂອງປາລີກ່ອນພີ່ນ້ອງ. ເພິ່ນໝານບໍ່ມື້ນີ້ ໄດ້ຈັກໂຕຈັກຫີບ? ມື້ຄືນນີ້ເພິ່ນກໍໝານຢູ່ເດີ. ຈະແມ່ນເພິ່ນແຍ່ງຄັກເນາະ ແມ່ນເຕັມຂອງແລ້ວບໍ່?
ບໍ່ເຫັນ
ມັນຢູ່ແຖວໄຮ່ນາ
ແຖວໄຮ່ນາກໍບໍ່ເຫັນແລ້ວ. ໂອ້ຍ ພໍໆປານກັນກັບຄືນນີ້ແຫຼະ.
ອຸ້ຍ ນີ້ຈ້າທຸກຄົນ ລາວກໍໄດ້ຫຼາຍຢູ່. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ໂອ້ ມີແຕ່ໂຕໃຫຍ່ເດີຂອງລາວຄ່ະ. ນີ້ ເອີ ໝານ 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 ໝານຂຽດອີໂມໃຫຍ່
ຂຽດອີໂມຢູ່ໄດ໋ວ່າມື້ນີ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ພໍໄດ້
ໄປ ເມືອຈ້າ ພໍ້ກັນອີກມື້ໜ້າທຸກຄົນ.
ເປັນຕາມີກໍບໍ່ມີ
ແຍກຍ້າຍເມືອນອນແລ້ວ. ພາກັນລົງໄປສາມຄົນ ໄປພໍ້ຂະເຈົ້າຢູ່ທົ່ງນຳ ພໍ້ສອງສາມຄົນ ຜູ້ເປັນຫົກຄົນຢູ່ທົ່ງ ໄປພໍ້ກັນ. ອັນຜູ້ເຈົ້າໄປຫາເຍືອງທາງອື່ນ ຄົນອື່ນມາຫາຂຽດນາໂຕໄປຂາຍ. <laughs> ນາເຮົານະມີຂຽດທຸກປີ ບໍ່ເຄີຍຂາດເນາະ ຈົນເຂົາເຈົ້າໄດ້ຫາໄປຂາຍ ກໍຄືຊ່ວງໜ້າແລ້ງປີທີ່ແລ້ວເດີ ປີໃດກໍຄືກັນພີ່ນ້ອງ. ເມືອແລ້ວ ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີຈ້າ
ພໍ້ກັນຄລິບໜ້າເດີທຸກຄົນ. ໝານ ໄປສອງຄົນມັນກໍໄດ້ເນາະແມ່ເນາະ. ສອງໄຫນ ສອງອີກກໍ ນີ້ ໄປສອງຄົນມັນກໍໝານ ເພາະວ່າມັນສອງຄົນເກັບໄງ. ເຮົາໝານແດ່ເດ້ ເຮົາເປັນຄົນທີ່ໝານ. ບໍ່ຮູ້ຕາມັນ ແຕ່ວ່າສະຫວັນເຍືອງໄປຈົນມັນເຫັນໂຕມັນພຸ້ນແຫຼະ. ຜູ້ແມ່ເພິ່ນທາງເມືອທາງນັ້ນເລີຍ.